สวัสดีจ้า เกาหลีบ้านนอกจ้าพี่น้อง มื้อนี้มานึ่งปลาค่อใหญ่ค่ะ แล้วก็แกงเห็ด เห็ดรวมเนาะจ้ะ นึ่งปลาค่อใหญ่เฮานึ่งใส่เห็ดเนาะค่ะ แล้วก็มีผัก นี่เนาะจ้ะ เป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ ลูกผักกันไหม โอ้ย <laughs> ไอ้เมล็ดผักที่เพาะพวก คือยังแบบพวกเมล็ดผักทานตะวันไหมค่ะ นี่เลยนึ่งปลาค่อเฮากินกับแจ่ว เอิ้นแจ่วกระเทียมนะจ๊ะ อยู่ทางบ้านน่ะ จะมักเฮ็ดแบบตำกระเทียมใส่กับพริกป่นเนาะจ้ะ ขั่วใหม่ๆ แม่นบ่ค่ะ ใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาแค่นั้นเนาะจ้ะ สิบ่ใส่อิหยังหลายเนาะค่ะ แซ่บ กินกับนึ่งปลาหรือว่ากินกับต้มปลานะคะ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะ เบิ่งปลาค่อเฮาตัวใหญ่ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ข้าวเหนียวเฮา มาแล้วจ้ะ ไปซื้อเห็ด บ่ได้ไปซื้อ บ่ได้ตั้งใจไปซื้อเห็ดเด้ สิไปซื้อผัก บัดนี้แม่ค้าซื้อให้แหน่ ซื้อให้แหน่ ก็เลยได้ซื้อเห็ดมา บัดนี้ก็เลยต้องเอามาเฮ็ดเนาะค่ะ อันลาวว่าฉันสิขายให้ถูกๆ จั่งซี้นะ ก็บ่รู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง ก็เลยเอามาแกง ค่ะ ผักเฮา มันเป็นพวกเมล็ดผักเขาเจ้าไปเพาะต้นอ่อน คือจั่งทานตะวัน พวกในผักกาด ผักกาดหินอิหยังซี้นะค่ะ อันนี้คือประโยชน์หลาย เนี่ยแจ่วนี่ มันจะหอม อยู่ท่งอยู่ท่าพากันเฮ็ดตำกินกับต้มปลาจั่งซี้เนาะจ้ะ แกงเห็ดก็แซ่บ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ มักแจ่ว ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีหลี มันจะหอมกระเทียม กินกับนึ่งปลา เข้ากันแฮง ผัก มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง คุยแจ่ว ปลา วิธีหมักสำหรับคนอีสานเนาะจ้ะ หมักง่ายๆ สูตรนี้สูตรแซ่บสูตรเด็ดแฮง รสดี ชูรส ซีอิ๊วหวานเลยจ้ะ ใส่ตัวนั้นนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ตำหัวหอมกับตะไคร้เนาะจ้ะ โขลกๆๆ แล้วก็มาคลุก บอกเลยว่าแซ่บแฮง มันจะนัว น้ำนัว บ่เค็มเนาะค่ะ บ่เค็ม แล้วก็น้ำนัวค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ มื้อนี้แซ่บหลาย <laughs> ได้กินแนวถูกใจ ว่าสิเฮ็ดหลายมื้อแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะค่ะ ได้เฮ็ดกับข้าว ได้เฮ็ดแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ เฮ็ดอันนี้บ่รู้จักชื่อเด้ จักชื่ออิหยังดอก เห็ดอยู่นำบ้านเฮาก็มีดอก ขายนำอันมาร์ทอยู่นำอันนี้เนาะค่ะ กินอันกับข้าวบ่ค่อยรู้จักชื่อ ชื่อเห็ด สำหรับคลิปเฮ็ดกับข้าวนี่เป็นพี่สาวเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้า มีนาบ่ได้เป็นคนเฮ็ด เพราะว่าวัตถุดิบอยู่นี่มันบ่มีคือไทยเนาะจ้ะ อยากเฮ็ดอยากกิน มันสิมีแต่แบบแช่แข็ง แช่แบบ หรือบางอันก็บ่มีเลยจั่งซี้เนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นแบบ ก็เลยแบบสูตรของทางบ้านเฮาเนาะค่ะ สูตรอีสานบ้านๆ เฮาเฮ็ด แต่ว่าแซ่บ เดี๋ยวมีนาก็สิทยอยลงให้เรื่อยๆ นะจ๊ะ เพราะว่าพี่สาวเป็นคนเฮ็ด ก็ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งก็คือช่องสวนธัญรัตน์แอนด์กับปริชัดนี่เด้อจ้ะ อันนั้นก็สิมีทั้งสวนที่เฮา พี่สาวกับแม่เป็นคนปลูกเนาะจ้ะ แล้วก็มีเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เป็นบ้านๆ บ้านๆ เลย นะคะ ก็สิมีเฮ็ดกับข้าวแบบสูตรบ้านเฮาให้เอามาลงสู่เบิ่งเนาะค่ะ ฝากติดตามนี่เด้อค่ะ อยู่เกาหลีนี่บ่มีสะตอสดเด้อจ้ะ อยากกินก็คือต้องกินแบบแช่แข็ง เวลาเฮ็ดผัดสะตอมันก็เลยบ่แซ่บ บ่คือบ้านเฮาเฮ็ดเนาะค่ะ ปลาข่อนี่ก็ ปลาข่อแช่แข็งเลยเนี่ยจ้ะ ก็แซ่บ เอามันก็แท้ ก็ไคกว่าบ่มีดอกพี่น้องเนาะ ก็กินได้อยู่ มาจ้า แซ่บๆ นำกันนะคะ เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนบัดนี้ จะคำเนาะ อยากแกงใส่หน่อไม้ส้มเด้บัดนี้เนาะ แกงปลาค่อ เผ็ด เหลียวหาของหวานแล้ว ซื้อมัน ได้กล้วยกับอันบักส้มมา ส้มเจจู แซ่บๆ มันแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ บ่หวานไปเลย แล้วก็บ่เปรี้ยวไปเลยนะคะ หน่วยน้อยๆ บางเทื่อเบิ่งมันน่าฮักปานใด เผ็ด ขออภัยที่ดูดมือดูดนิ้วแล้ว <laughs> มันเผ็ด มันแซ่บ นี่ ให้เบิ่งมัน ส้มเจจู หน่วยน้อยๆ หนึ่ง แต่มันแซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นว่าสิแซ่บไปหมดเด้ มันก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์อยู่นี่ พันธุ์นี่ ผิวมันสิเนียนๆ เกลี้ยงๆ พันธุ์นี่แซ่บแฮงจ้าเบิ่ง <laughs> หน่วยน้อยๆ เอาเปาะ มันแบบเปรี้ยวหวานพอดีไหมค่ะ แต่ว่ามันเข้าหัวกระตักคือใดบุ มันเลยแกะยาก เทิงมันหนาวนำ มันแบบแกะยาก แต่ว่าเบิ่งเนื้อข้างใน เนื้อนี่ เนื้อเป็นสีนี่ แซ่บแฮงขนาดเด้นี่จ้ะ หวาน ผู้ใดบ่เคยกินเจจู น่าสินำเข้านำออกอยู่เด้จ้ะ บ้านเฮาน่าสิมีขายนำห้างอยู่เนาะค่ะ เปรี้ยวหวานแซ่บพอดีค่ะ บ่ได้แบบเปรี้ยวคัก บ่ได้ แต่ว่าหวานแบบ อุ๊ย แซ่บนะคะ พันธุ์นี้แซ่บแฮง ส้มเกาหลีบ่มีเม็ดเด้อค่ะ บ้านเฮา ถ้าว่าสิเอาในไปปลูกสิเนาะ มันบ่มีใน พันธุ์นี้บ่มีในเลย ต้องซื้อต้นไปปลูกอย่างเดียว อยากให้แม่เอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาแหม มันแซ่บแฮง ลงคอ จ้า เกาหลีบ้านนอกก็ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ นะจ้า แม่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะ ที่เบิ่งคลิปเนาะค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งช่องน้อยๆ ให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ก็สิพยายามปรับปรุงคลิป แล้วก็เอาคลิปดีๆ มาฝากนะจ๊ะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจ ถ้าถูกใจก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็แฮงสิขอบคุณหลายๆ ขอให้ถูกเลขร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า